เค โอเคกล้องนี้ก่อนครับสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งโอเคครับ
เดี๋ยวเราถ่ายคลิป
สวัสดีครับทั้งสองคนเลยขอคุยด้วยหน่อยครับ
อ่ะสวัสดีครับผม คู่เอกประจำรายการวันนี้นะครับ สรุปตกลงไว้สุดท้ายเลย ตอนนี้เป็นร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบใช่ไหม
ครับครับ
อ่าผู้ใหญ่ก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ได้หลาย ๆ เหตุผลเพราะว่าการรู้ตัวการเตรียมตัวมันนี่มันอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
อ่ะไปที่คนฝั่งมุมน้ำเงินก่อน ก็ถือว่าเป็นภาคที่ห้าแล้วเป็นชนะมาเยอะกว่าด้วยก่อนหน้านี้
ครับผม
ชนะมาสามครั้งแพ้หนึ่งครั้ง
ครับ
อย่างไรบ้างในไฟต์นี้ตอนแรกเราประกบไว้เจอคิริสไหมอันแรกเลย
เจอหลายคนครับผม
หลายคนเลยเออก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เหมือนกันคู่ชกเราเลย
ครับผมก็สับไปสับมา
ไฟต์นี้
ก็สับไปสับมาก็
มาลงที่คู่ปรับเก่า
ลงตัว ครับผม
เออแสงมณี
ครับผม
ต้องบอกว่าภาคที่ห้าแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ได้สดเหมือนตอนนั้น
ครับผม
ยังไงบ้างอะตอนนี้ร้อยสี่สิบกับร้อยสามเก้า
ก็วันนี้ก็ วันนี้ก็เต็มที่ครับผม
เต็มที่นะ
ครับผม
การฟิตซ้อมก็เต็มที่ทุกไฟต์อยู่แล้ว
ครับผม
ไฟต์สุดท้ายเราแพ้ก้าวหน้าไว้
ครับผม
ที่ราชดำเนินไปนั้นก็เกือบชนะแล้ว
ครับผม
ก็ยังไม่ชนะอยู่ดี
ครับ
ไม่ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
4-5 ไฟต์แล้วมั้งครับ
อืมก็แค่เฉพาะก้าวหน้าคนเดียวก็หลายไฟต์แล้ว
ก็หน้าคนเดียว
ครับผม
เอออ่ะไฟต์นี้มาใต้เมื่อกี้นี่เทรนเนอร์บอกว่ามาใต้เราฟอร์มไม่ค่อยดีเลย
ครับผมก็
กังวลเลยไหม
ไม่กังวลครับผม
กี่ไฟต์แล้วมาใต้เนี่ยจำได้ไหม
ก็ ก็ 5-6 ครั้งแล้วมั้ง
แพ้หมดเลยเหรอ
ครับผม
เหลือเชื่อนะอืมไฟต์นี้ก็อาจจะเป็นของเราหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกัน
ครับ
ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยครับ
ครับผม
คิดว่าตรงนี้มีผลไหมครับ
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
อืม
ก็วันนี้ไม่ ชนะแพ้สนุกครับผม
เออสนุกแน่นอนก็ตามสไตล์เรานะ
ครับครับ ครับผม
ร้อยสี่สิบนี่ต้องคุมกี่กิโล
ก็ 3 โลครับ
เหยียบตาชั่งกี่รอบวันนี้
รอบเดียวครับผมครับ
รอบเดียว ก็เกินปอนด์เกินมาเลยมาปอนด์ใช่ไหมไปสอดจุดห้าก็ทีเดียวผ่านเลย
จุด 5 ครับผมครับ ครับผม
อ่ะ ฝากแฟนคลับหน่อยเนาะ
ก็ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้เต็มที่ครับผม
สนุกแน่นอน
ครับ
อ่ะ มาที่แสงมณีก็ไม่ต่างกับเขาเลยการปรับเปลี่ยนคู่ชกเนี่ย
เอาเดียว ครับ
สี่คนมารู้วันสุดท้ายก็เกือบจะถึงวันชกแล้ว
ปรับเปลี่ยนคู่ชกมันมันปรับเปลี่ยนเวทด้วยครับที่มัน
อืม ใช่มันเปลี่ยนเวทด้วย
มีปัญหาครับ
ที่ทำให้ต้องต่อหนึ่งปอนด์นี่ก็เพราะปรับเปลี่ยนเวทด้วย
ใช่ที่ผมทำไม่ได้วันนี้ก็ก็ขอโทษพี่ยอดเหล็กเพชร
ไม่ไม่เป็นไรครับผม
อืมอืม
ผม
ก็
อ่า
ผมก็เข้าใจเหมือนกันครับ
ผมทำเต็มเต็มเต็มที่ครับ เพราะว่าที่แรกอะผมปรับมาใส่เฟอร์รี่ร้อยสี่สิบนะครับ
กินขึ้นมา
ผมก็กินขึ้นมาเต็มที่แล้ว แล้วทีนี้ผมมารู้วัน
อืม
วันลดน้ำหนักที่ว่าจะลงมาใต้แล้วนะครับ
อืม
ว่าตอนร้อยสามแปดผมก็บอกว่าร้อยสามแปดผมกลัวมีปัญหาครับผมขอสัก
ร้อยสามเก้า
ร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบไปเลยได้ไหมครับ เพราะว่าผมทำขึ้นไปผมผมทำขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มันมันก็ <laughs> มีมีมีปัญหาจริงๆนะครับเพราะว่าผมทำสุดแล้วอะครับเพราะว่าปกติถ้าถ้าถ้ามันคุมมาก็คือตามที่ทุกคนเห็นแล้วครับว่าร้อยร้อยสามหก
อืม ว่าเราก็ทำร้อยสามหกได้แล้ว
สามเจ็ดก็ได้
อืม
ครับ
แล้วแล้วแล้วแบบนี้ครับแฟนๆหลายคนเป็นห่วงเลยทำน้ำหนักไม่ลงแล้วตอนเย็นครับกับเกมการชกครับ
ต้องขอโทษไป
ก็ต้องรอรอดูว่าฟื้นฟื้นหรือเปล่า
ฟื้นไหม อืม
ครับ
แสงน้ำหนักบ่อยๆเท่าไหร่ครับ
68 ครับ
พิกัดที่ดีที่สุดเท่าไหร่ครับลูก
สัก 3 ก็เนี่ยครับ 37 38 ถ้ามันได้คุมนะครับ
อ่าถ้ารู้ล่วงหน้าแบบเยอะกว่านี้นะ
อืม
ใช่ใช่ครับ
ว่าว่าน้ำหนักไหนต้องต่อย
แต่อันนี้แต่นี้เราเปลี่ยนคู่ชกด้วยเปลี่ยนเวทด้วยเลยทำให้ทำให้มีปัญหา
ใช่ครับ ถ้าถ้าเปลี่ยนคู่ชก
เวทเดิม
เฉยๆ เวตเดิมอะ มัน มันไม่มีปัญหาครับ
เออ
อันนี้
อืม
อ่า
เปลี่ยนเวต
สมาชิกถามมาว่าเราแพ้ทางยอดเหล็กเพชรยังไงบ้าง
ก็ต้องรอ รอดูตอนเย็นนะครับ
คิดว่า
<laughs> ก็ต้อง ก็ต้องรอดูอะว่ามันแพ้บ่อย แพ้บ่อยกับพี่เขา
อ๋อ
แล้วต้องมาต่อน้ำหนักพี่เขาอีก
อ๋อครับ
ไฟต์ล่าสุดนี่เป็นที่เจอกันเป็นไงครับ
ชนะครับ ชนะชนะที่นี่นะครับ
อ๋อที่สงขลาสงขลาอ่าอ่าอ่า
อืม เราก็ชนะไปที่นี่แหละ ที่เดิมเวทีนี้แหละ
ครับ
แล้วเนี่ยพี่ยอดเพชรอีกนิดนึงคิดว่าต่อยต่อยหลับไหมคนนี้
ต้องต้องดูครับต้องดู
หรือว่าจะหรือว่าจะโดนเตะตับแตก
เออเดี๋ยวต้องรอดู
ต้องดูดีกว่าต้องดูดีกว่า
อ่ะ
นี่เหรอ
อีกคนนึง อีกคนนึงมาใต้ไม่ดีเลย ส่วนเรานี่มาใต้ค่อนข้างจะดีแฟนคลับเยอะด้วย
ครับ
อ่ะ วันนี้ฝากแฟนคลับหน่อยเนาะ
ก็ยังไงก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจ ผมเชื่อว่าคู่นี้สนุกแน่ครับ ส สนุกก็จะพยายามชกออกมาให้มันเต็มที่นะครับ เจอกันครั้งไหนก็สนุกครั้งนั้นนะครับ
ครับผม
อืม
นี่แหละครับ ต้องบอกว่าตกลงที่ร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบครับวันนี้
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
แสงมณีซ้อมพีเคนะครับเลยนะ
ขอบคุณครับ